เศร้าเลย
อย่าเพิ่งเศร้าอย่าเพิ่งเศร้า
โหแทบร้องเลยอ่ะ
แทบร้องเลย
ดู TikTok พี่ด้วยพี่บอกถ้าเป็นดารารถ300,000ผมก็พอจะมีชื่อเสียงอยู่บ้างนะเรียกผมเป็นดาราอยู่
โทรหาใครนะพี่นารา
โทรหาดาราครับแต่ว่านะครับลอยทะเล
อ๋อ คลิป
TikTok อาจจะเคยเห็นอยู่นะ จับเอาเธอนั้นไปลอยทะเล Yes sir
วันนี้เขาแวะมาที่เต็นท์ผมระดับเดอะสตาร์เลยนะครับ
พอดีว่าจริงๆแล้วผมขับรถคันนี้มาประมาณปีกว่าๆแล้วคืออยากขายคันนี้ครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นรถตู้แทนเพราะว่าน่าจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์มากกว่าได้ทำงานไปด้วยบนรถอะไรเงี้ยมีเวลามากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ ไม่ยังน้อยๆเลยรถพี่ CD ขอนั่งที่พี่
ประมาณนี้
CD หน่อย
ได้เลยครับเอาเลยครับ <laughs>
<laughs> ไม่แค่ 34,000ครับใครอยากนั่งรถของพี่
ครับพี่
CD ต้องมาจัดแล้ว
ก็ turn แล้วแบบมีกลับคืนมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยผมว่าถ้าแบบมีเงินไปจ้างคนขับรถสักปี2 ปี
<laughs> ผมว่าเป็นโจทย์ที่ดีมากนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วคันนี้มันก็คุ้มค่าเดี๋ยวพี่ลองนั่งดูปีใหม่ไม่น้อย
น่าสนใจน่าสนใจ น่าสนใจน่าสนใจ
<laughs>
น่าสนใจเฮ้ยวาร์ปอยู่นะ
อันนี้ ผมมีคันเดียวในเต็นท์นะ
เฮ้ย
ผมเพิ่งปรับรถ
วาร์ปอยู่นะ ยังไงยังไง
ราคาโปรสิ้นปีเฮ้ยแต่นั่งแล้วดู
ใช่
happy แล้วฟังราคาแล้วโอเคเลยนะ
โอเคครับ
คือราคามันหายากอ่ะพวกนี้โทรหาใครนะพี่นารา
โทรหาดาราครับแต่ว่านะครับลอยทะเล
อ๋อ คลิป
TikTok อาจจะเคยเห็นอยู่นะ
ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
เพลงลอย จับเอาเธอนั้นไปลอยทะเล Yes sir
ตอนนี้ผมบอกเพียงตรงว่าไอ้คันที่ขายพี่ไปอ่ะผมขาดทุน
จริงก็เนี่ยโหเศร้าเลยเนี่ย
เศร้าเลยเหรอ
เศร้าเลยโห
เศร้าเลย อย่าเพิ่งเศร้าอย่าเพิ่งเศร้า
เศร้าเลย โหแทบร้องเลยอ่ะ
แทบร้องเลย ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
เฮ้ยคิดว่าจะได้ตังค์กลับบ้านสัก300,000เนี่ยดู TikTok พี่ด้วยพี่บอกถ้าเป็นดารารถ300,000ผมก็พอจะมีชื่อเสียงอยู่บ้างนะเรียกผมเป็นดาราอยู่ใช่ผมไม่ใช่ผม
โอ้โห
บางคนก็เรียกผมเป็นดาราอยู่
เอางี้ ผมให้
อ่ะ
วัดใจกับพี่เลย
โอเค เต็นท์นี้นะครับผมรับประกันได้ถ้าเกิดว่ารถเขาเคยชนรุนแรงอะไรมาก่อนประกันแลมโบกินี่นะ
แถมแลมโบให้เลย มีแลมโบจอดอยู่
ผมก็เลยมาที่นี่วันนี้ครับผมมาหาพี่แมนนะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
<laughs> คุณเท่จริงๆ CD ไปจบไปแล้วครับพี่ CD ได้สตาเลียไป
โอ้รวดเร็วรวดเร็ว Let's go let's go let's go.
Let's go Let's go ย่อไปแล้วอยากได้กูดขาต้องซื้อกูดบ้าน